สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน นี่ครับ เดี๋ยววันนี้มีภารกิจครับด่วนครับ นี่ มากับสายมึน
ด่วนแค่ไหน
นี่ มาส่งสินค้าครับ สินค้าก็จะเป็นรถเกี่ยวครับคูโบต้า 105X กับอะไรนะ
95
95นี่เอาไปทำช่วงล่างซิ่งครับ อยู่ร้านประเสริฐการช่างประโคนชัย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็ modify เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาส่งคืนลูกค้าครับ อยู่จังหวัดอุดรธานี นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว อีกประมาณ
70 โล
70 กิโลครับ นี่ขามาเราขนมา2คันครับ เดี๋ยวขากลับเรามีงานกลับครับนี่ ขากลับก็จะเอาโควต้ารุ่นไหนอะ
DC 105
DC 105X เอาไปทำช่วงล่าง ช่วงล่างซิ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะ สำหรับบ้านเรา แล้วก็ฝั่งเพื่อนบ้านนี่ก็เริ่มสนใจติดต่อมาแล้ว กำลังทำ MOU ก่อนว่าขนส่งยังไง
เดี๋ยว
เนี่ยวันนี้เอาพี่ใหญ่มา วิ่งงานครับ เจ้า S700
ออกมาจากบ้านตี
ได้
5
วิ่งระยะทางไกลแรกๆครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าอัตราการประหยัดน้ำมัน จะเป็นยังไงนะ อันนี้เติมมา 4,000 ครับ วิ่งจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์มาอุดรธานี เดี๋ยวมาดูอัตราการประหยัดน้ำมันครับว่า จะเป็นยังไงนะ เพราะว่า ตั้งแต่ออกมายังไม่เคยได้มาไกลขนาดนี้นะ นี่ครับ พี่ๆ FC ท่านไหนครับที่มีงานขนย้ายหรือยก สิ่งของขนย้ายสิ่งของ นี่เรียกสามารถเรียกติดต่อได้ครับ เบอร์โทรอะไรครับ
064-492-6958 ครับผม
064-492-6958
หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ 082-869-6263 ครับ
หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ติดต่อป๋าศูนย์โดยตรงครับ
พร้อมรับสาย 24 ชั่วโมง
นี่ วิ่งได้ 24 ชั่วโมงครับ เรา take care ลูกค้าอย่างดุจญาติมิตร ราคาก็คุยกันได้ครับ นะครับ นานๆทีได้ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกนะพี่น้อง
ตรงไหนมีที่เที่ยวบ้างเนาะ อุดร
เส้นนี้ก็ถือว่าขับไม่ค่อยยากครับถนน มาเรื่อยๆ
ขับบางยังขับไม่ยาก
ดูจากสายตานะ
ขับไม่ยากเนาะโอ้
ไม่ยากครับไม่ยาก
ขี่
ถนนก็คล้ายๆกันกับแถวบ้านเราเลยครับ ไม่ค่อยมีวันเวอะไรเยอะแยะมากมาย
แน่น
โอ้บังฝุ่นโหดจัดอะคันเนี้ย นี่ก็มากันสองคนครับ นี่ ป๋าว่าจะมาด้วยแต่ป๋ามาไม่ได้ครับ แกไม่สบายครับ ให้แกพักผ่อนอยู่บ้าน
เมื่อกี้รถพ่วงกระโดดเลยอะลงหลุม
แถวนี้ไม่ค่อยทำนากันครับ ไม่ค่อยเห็นมีนาข้าว ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับ พื้นที่ป่ารกร้าง จะเยอะ ว่านี่อะไรเนาะนี่ นมสด นมสด จัดสักแก้วก่อนแม่
จะเกี่ยว โอ้หำน้อยแสงโหลด
อะไร
เบิ่งมังฝุ่นเพิ่น
<laughs> ใครจะกล้าแซงล่ะบัดนี้
อย่างนี้
เนี่ยเห็นบ่นี่
เออจวดบัดนี้ เสียงแล้วเด้อเจ้า
โอ้รถพ่วง เส้นนี้ก็รถขนส่งก็เยอะพอสมควรครับ แต่ไม่ถือว่าเยอะมาก
โอ้ต้นข่อยจะนับเรา
คอยหยัง
เดี๋ยวข้าวไหมล่ะ
โอ้แต่หิวหนู ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อะไรตกถึงท้องเลยนี่
อ๋อ ยังไม่เห็นรู้สึกหิวอะไรเลย
โอ้ ไม้ล้อม
ไหน
ขวามือนี่
ใหญ่อยู่ด้วยนะ
ไม้ล้อม น่าจะเพิ่งเอามาสดๆร้อนๆ
ต้นจานหาต้นจานหน่อย
เอาทำไรต้นจามจุรี
มันหา
ต้นกำปูอะ
ใช่มั้ย
มันผุดิไม้มันไม่ค่อยแข็งแรง
มันหาไปปลูก
แต่มันใหญ่ มันเป็นพุ่มใหญ่
เท่าไหร่
ว้า ต้นหนึ่งมีแต่เบลอๆเนาะ นี่ ชุมชนไม้ล้อมครับ อุดรนี่เป็นพื้นที่ต่ำหรือเปล่านี่มันลงเนินไปเรื่อยๆ
ลงขึ้นลงขึ้นนี่แหละ
โอ้น้ำไหลอะ
ตรงนี้น่าจะท่วมเนาะ
ต่ำ เป็นเอก
เห็นกระถาง
อีหลีบ่ ห้วยหินลาด บ้านห้วยหินลาด
อ้าวเรียนมา อันสิเบิดมือแล้วฮอดหินลาดอยู่บ่ ไม้ล้อมนี่ วงการไม้ล้อมผมเผาถ่านมาเยอะแล้วนะ
เส้นนี้แทบจะไม่มีปั๊มเลยนะเส้นเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านลูกค้า เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆน้องๆชมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ